ของบรรดามิตรรักแฟนเพลงพบกับศิลปินผู้นำทีม เจ้าของฉายาธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับอีกหนึ่งงานเพลงที่ใช้ประกอบภาพยนตร์เรื่องขายอ้อ ฟังลำเพลินเพลงนี้ให้ของสาวน้อยเพชรแพงโดยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับงานเพลงเพชรชาวดิน
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมมะนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสิ้นแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำกล่อมใจที่ช้ำมายืนจับไม้ เสียงพินแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน น้องเพชรบันแพงสวัสดีค่ะ เสียงปรบมือสดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะคะเด้อ Thank you.
เออคันผู้ใดว่าตบก็ขอให้สุยอยู่หันละเลขสองตัวสามตัว ลูกสาวว่าผู้ใดถึกผู้ใดตบมือถึกแล้ววันที่หนึ่งยังว่าอยากตบอยู่เนาะ
พอบอกไปก่อนเด้อนะกินน้ำก่อนเบิ่ง
เอาที่มากินนี่อย่างงามนี่งามร้องเพลงแหม
คอแห้ง
พ่อแห้ง
เขาน้ำก่อนแป๊บนึง
<laughs> ปาดร้องเพลงกันว่าได้เข่าน้ำมาที่นี่เอา <laughs> โอ้ยปิดแอร์ให้ยังน้อยได้บ่สั่นกับผ่อนไฟลงจะหน่อยแน่
เป็นยังจานเต๋าว่าแต่เห็นผู้สาวยกมือเนาะ
หมอลำโสดเนาะ คนโสดก็ธรรมดาแหละเนาะ
อาจารย์นักดนตรีวงนี้จะเป็นจังไดดอก
เป็นอย่างล่ะ พูด
ตามเชื่อใจบ่ได้เด้อค่ะ
อาจารย์อาจารย์เกิดเพิ่นมั่นใจผู้ลูกหนวดรวยรวยอยู่ตรงนี้
โอ้ยเนาะ
มายามพี่น้องทั้งคำเสนพี่น้องทั้งซุ้มสร้างพ้นวิสัยพี่น้องทั้งสปปลาวกับมาหลายได้มือนี่
ค่ะ
พี่แก่ทั้งใดในล่ะเอิ้นหาพี่หาน้องทั้งลาวแน่
จึงการไม่เอาวังกะโอน
ว่าว่าเอ้ยอันนั้นคอมเมนต์ อุ้ยไปดูหลายเลยทักทายพี่น้องทั้งคอมเมนต์แล้ววันนี้นี่ พี่น้องทั้งลาวมามือนี่
จึงการไม่เอาพร้อมว่าโอนนะจ๊ะพ่อจ๋าหนูมีกรุงไทยอยู่สแกนได้ค่ะ
โอนได้ที่ไหน โอนโอนได้ สแกนก็ได้ที อุ้ยมาคือมาตรฐานแต่ว่าซื้อมือนี่
โอ้ยเนาะ โอ้ยหวยกันถึงน้ำอีหลาสนอกโอ้ยเนาะ
อ่าแสดงว่าอุ้งอิงแสดงว่าอุ้งอิงเป็นเจ้าแม่ที่สัตว์
ว่าแม่ว่าแม่ถึงน้ำลาละคือบ่ถึงสั่น
ก็ถึงแล้วเจ้าของซื้อหลายตัวมันเนอะ
โอ้ แม่นบ่ค่ะ ท่านนี้คือมีแต่ผู้งามๆเลยพ่อ สมพ่อ และสังเกตเบิ่งพ่อยุทธมื้อนี้
เป็นอย่าง
คือแต่งตัวรอๆซะเนาะปกติพิธีกรนั่งนี่เพิ่นสิบ่แต่งตัวเลยค่ะ
โอ้ยคน คนมันรอดิ
แต่มาถึงหนองคายวันนี้แต่งตัวตั้งแต่สี่โมงแลง
ว้ายพ่อมานอนแต่เมื่อวานเห็นไหมเนาะเออ เอาเจ้าของหมายเลขทะเบียน
สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับครับกลับมาพบกันช่วงเที่ยงเที่ยงค่อยๆไปทางบ่ายเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปทั้งวันเลยเนื่องด้วยติดภารกิจครับเป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง ของมันต้องมีเมื่อวันก่อนสายล่าก็ได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับคำเปิดตัวของลูกสาวแห่งชาติของพวกเราพ่อยุทธก็บอกแล้วว่าสามปีควรจะเปลี่ยนได้แล้วเมื่อคืนที่แล้วเราก็ได้ยินเป็นงานแรกอยู่ที่ บึงกาฬ ไม่ใช่ขออภัยครับอยู่ที่หนองคายนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างคำพูด พูดออกมาแล้วทุกคนก็ประทับใจเกี่ยวกับ ศิลปินผู้นำทีมนี่แหละครับยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าสมฐานะของซุปเปอร์สตาร์ราชินีน้อยสุดยอดเมื่อคืนโอ้โหคนนี้ถือว่าอะยะเช่นเคย ก็เนื่องด้วยพี่น้องทางฝั่งซ้ายก็ข้ามมาเพราะว่าห่างกันไม่ไกลระยะทางก็ เจ็ดแปด กิโลระหว่างฝั่งซ้ายที่ข้ามมาอยู่หน้างานเมื่อคืนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่เห็นแล้วเราก็อดปลื้มไม่ได้ แล้วก็มี นี่สายล่าขึ้นให้ดูคอมเมนต์ ของชาวต่างชาติเป็นภาษาอังกฤษ ทุกคนก็คงจะอ่านไม่ออกสายล่าก็อ่านไม่ออกแต่สายล่าใช้ Google Translate ของอ่า ของระบบแปลขึ้นมาสายล่าจะอ่านเป็นภาษาไทยให้ทุกคนได้ได้ฟังกันนะครับ อยากทราบว่าเวลาที่คุณอัดเสียงเธอร้องเพลงบนเวที ทำไมเราได้ยินเสียงเธอชัดเจนมาก นี่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันว่าทำไมถึงชัดเจน แต่คนอื่นอัดเสียงเธอแล้วเราไม่ได้ยินเสียงเธอชัดเจนเหมือนช่องของคุณ อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ชาวต่างชาติฝรั่ง เวลาชม เวลาชมคลิปของลูกสาวช่องอื่นจะจะไม่เหมือนช่องนี้ ขอบคุณ ไม่เหมือนของคุณเลย คุณมีอุปกรณ์อัดเสียงหรือเทคนิคการถ่ายทำเสียงดีกว่าคนอื่นหรือเปล่ามันแตกต่างกันมากจริงๆชอบดูช่องคุณมากเลยได้ยินเสียงเธอชัดเจนมาก นี่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างฝรั่งยังอึ้งในพลังเสียงของอุ๋งอิ๋งนะครับว่าเสียงทำไมชัดเจนแล้วฝรั่งก็ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ฝรั่งก็ ถามช่อง เสียนนท์ว่า ใช้ระบบในการบันทึกบันทึกคลิปบันทึกวิดีโอแบบไหนมีอุปกรณ์พิเศษไหมไม่มีนะครับก็เหมือนก็เหมือนกับทุกทุกช่องทั่วๆไปแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เรา เราต้องดูว่าเขาจัดถ่ายช่วงไหน ของแม่บีแม่บีจะเข้าไปถ่ายหน้าหน้าเวทีช่วงโชว์ของลูกสาวอยู่เป็นประจำ บางครั้งบางคราวเสียงมันจะเข้าเต็ม แต่อันนั้นก็ ไม่เขาเรียกว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากแต่สิ่งที่ต้อง สิ่งที่น่าน่าจับจ้องก็คือเสียง ไม่ใช่แต่ฝรั่งท่านนี้นะครับไม่ใช่แต่ฝรั่ง เอฟ ซี ท่านนี้ที่ทำไมเสียงอิงทำไมถึงดังกว่าดนตรีเราก็ได้ยินเราก็ได้ยินแบบนี้ มาจะเป็นประจำ ว่า ถ้าเป็นศิลปินคนอื่นเสียงดนตรีเสียงดนตรีจะดังกล่อมดังกลบ ดังกบเสียงร้องแต่เสียงของอิง เสียงของน้องจะดังกบเสียงดนตรีนี่แหละครับเสียงเขาเรียกว่าเสียงที่มีพลัง เสียงที่ทรงพลัง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำเอาฝรั่งถึงกับงงว่าเวลา ช่องแม่บีช่องเสียนนท์ ไปถ่ายไปถ่ายลูกสาว มันเป็นอะไรที่สุดยอดเขาประทับเขาก็เรียกว่าประทับใจประทับใจในการถ่ายของของช่องพนนท์ เกี่ยวกับเวลาถ่ายและได้ยินเสียงของอิงชัดปกติแล้วเสียงจะชัด เสียงจะชัดมากถ้าใครได้ไปชมอยู่หน้าเวทีจริงๆแล้วจะรู้เลยว่าเสียงอุ๋งอิงมีพลังแล้วเสียงของน้องก็เป็นเสียงที่ก้องและกังวาน เรา เราอันนี้แบบไม่ได้อวยนะสายล่าก็ไม่ได้อวยไม่ได้อวยอะไรจนจนเกินการ สายล่าไปสัมผัสสายล่าไปฟังแล้วสายล่าก็ยังแปลกว่าเสียงของอุ๋งอิงจะไม่เหมือนคนอื่น เวลาโชว์ของน้องเสียงเสียงจะเป็นเอกลักษณ์เลยแล้วเราจะรู้เลยว่านี่คือเสียงของอุ๋งอิงเสียงน้องจะดังจะดังมากจะดังกว่าดนตรีนี่แหละครับเขาเรียกว่าเสียงดังก้องกังวานดังระฆังทองนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความประทับใจของ เอฟ ซี ฝรั่งก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ในช่องของเสียนนท์เสี่ยวบับโจเสียนนท์ต้องเข้าไปคอมเมนต์กลับนะครับว่าเสียงของลูกสาวแห่งชาติทำไมถึงดังกว่าดนตรีนี่แหละครับก็เขามีพลังเสียงที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่สุดยอดเมื่อคืนก็แฮปปี้ไป งาน หลังจากได้พักผ่อนไปหนึ่งวันวันนั้นสายล่าพูดคลิปไปว่านึกว่าพ่อยุทธจะพูดพอดีงานเขา ยกเขายก เขาเลื่อนเขายกเลิกไปก็เลยมาเป็นงานเมื่อคืนอยู่ที่ ริมก็เรียกว่าริมโขง แฟนคลับ เอฟ ซี ทางฝั่งซ้ายก็ชื่นมื่นทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนอยากจะสัมผัสกับบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสุขเมื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงพี่น้องทางฝั่งซ้ายก็เขาเรียกว่า ขาประจำเป็น เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นที่ไปที่ไหนที่เล่นละแวก แถวแถวโขงทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวรอเวลานี้มานานทุกคนอยากเห็นความอลังการอยากเห็นโชว์อันยิ่งใหญ่ของซุปเปอร์สตาร์ราชินีน้อยเมื่อคืนก็เป็นอะไรที่สุดยอดวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อยู่ที่อุดรนะครับส่วนวงสองก็อยู่ที่ศรีสะเกษ อำเภอปางกู่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ทาง ศรีสะเกษแล้วก็อุดรชมสาวน้อยทั้งหนึ่งและสองกันแบบมีความสุขนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นอยู่ในลานเพลินอยู่ในงานถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดคุ้มค่าแน่นอนจ้างสาวน้อยไปเขาเรียกว่า มีทุกรสมีทุกรสมีทุกเขาเรียกว่าทุกอนูที่มีแต่ความมันทุกสิ่งทุกอย่าง ครบจบที่เดียวคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากมาให้ฟังคำพูดเปิดตัวของพ่อยุทธที่เปิดตัวลูกสาวพูดแล้วก็ขนลุกเปิดตัวได้ดีอยู่ในคอมเมนต์ทุกคนก็พูดกันเป็นเสียงเดียวเลยว่า น่าจะเปิดตัวแบบนี้นานแล้วเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นศิลปินผู้นำทัพผู้นำทีมเต็มตัวทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่รอยยิ้มครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ